โอ้แต่ละหลังโอ้ยคุณ เอ็น พี ซี เข้าไปได้ไงเฮ้ย เข้าไปได้ยังไง เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เฮ้ยเอาจริงเข้ายังไงเนี่ยเดี๋ยวนะมันไม่มีทางเข้านะลุงแล้วลุงประตูวิเศษสุดยอดลุงคือมันไม่มีทางเข้าลุงเข้าไปนอนได้ไงเนี่ย มินาซังกันนิจิวะสวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ Four Rrz เอง วันนี้เราอยู่กันในเกม Minecraft จะเกิดอะไรขึ้นถ้าโลกนี้มีแต่หมู่บ้าน เอ็น พี ซี นะคะ เย้ หมู่บ้าน หมู่บ้าน นั่นก็หมู่บ้าน นี่ก็หมู่บ้าน เอ้ยนี่ไม่ใช่ นี่ต้นไม้ โอ้โหทุกคนนะคะ มีแต่หมู่บ้านเลยจริงๆนะคะทุกคน ก็ใช่ค่ะวันนี้เรามาเอาชีวิตรอดในหมู่บ้าน เอ็น พี ซี กันนะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ ซึ่งเอาจริงๆเราไม่ต้องกลัวพวกอ่าพวกแบบซอมบี้พวก monster เลยใช่ปะเพราะว่ามันมีแบบเป็น iron golem อ่าอุ้ยแมวเยอะโอ้โหชอบ รู้สึกแบบว่าแบบปลอดภัยมากเลยนะคะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเรามาปล้นของกันดีกว่านะคะทุกคน มีของให้ปล้นเยอะแยะเลย นี่ไงโอ้โหสุดยอด โอเคค่ะ ตอนนี้เราได้เตียงสีเหลืองมาหนึ่งเตียงนะคะ โอ้โห ไม่รู้ว่าจะต้องไปหมู่บ้านไหนดีเลยจริงๆ ก็แบบ โอ้โห จริงจังมะเนี่ย โอ้ my god ว้าว แถวนี้มีหมู มีหมา มีอะไรก็ไม่รู้นะคะ มีม้า มีลาด้วย เอ้ย อยู่ดีกินดีเลยทุกคน เย้ ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะคะ ชีวิตนี้ เดี๋ยวนะ หาอาหารกินก่อนแล้วกันเนาะ แล้วเดี๋ยวเราไปปล้นของนะคะ ดูว่าถ้าเราปล้นเนี่ยแบบเยอะมากๆ ทุกเกือบทุกหมู่บ้านแล้วเนี่ยแบบมันจะ ได้ของดีขนาดไหนนะคะ เผื่อเราแบบฟลุกเกิดมาเจอหมู่บ้าน เอ็น พี ซี ติดติดกันอย่างเงี้ย มันมีเหรอวะ เล่นจริงๆมีเหรอวะเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันนะคะ โอเคทำโต๊ะคราฟก่อนนะคะ แล้วก็ทำขนมปังกิน นี่ โอ้โห ไม่ยากจนจริงๆด้วย <laughs> มามามาเดี๋ยวเราลองไปปล้นของกันดูนะคะ ของจากกล่องเนาะ รูทเอาแถวนี้เอานะคะ งำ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 โอเค บ้านหลังนี้ นี่มีกล่อง เฮ้ย emerald สุดยอด นี่นี่ก็ไม่มีอะไร มีแต่เตียงเลยทุกคน เตียงเยอะมากเลยนะคะ เฮ้ย งั้นก็แบบว่าไม่มืดเลยอะดิ คือเราไม่ต้องปักท็อตไม่ต้องปักอะไรเลยปะเพราะคือแบบมันสว่างอยู่แล้วไง แล้วแบบเป็นหมู่บ้านหมดเลยอะเฮ้ยจ้า รู้สึกถึงความสะดวกสบายเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวนะ เรามาดูแถวนี้ก่อน แถวนี้มีไอ้เต้า ไอ้เต้า iron golem นะคะ ว้าว ไหนดูซิว่ามีพวกแบบ monster ที่ไหนมันหลุดรอดเข้ามาไหม แล้วก็ให้น้อง iron golem จัดการนะคะ อ่ะเฮ้ย เอ็น พี ซี อ้าว แลกไม่ได้ อ่ะ farmer ล่ะ farmer แลกอะไรได้บ้าง farmer เอาอันนี้แลก emerald อ๋อ อันนี้ emerald ได้ brick เนาะ clay ได้ emerald ไม่เอา เอาเอาอารมณ์เสียอีก เอาบอกไม่เอาอารมณ์เสียอีก เอาขอโทษค่ะ อะไรก็ไม่รู้ อ่า โอ้โห มีแต่เตียงสีเหลืองอะมันทำไมทำไมมันต้องสีเหลืองวะเนี่ยทำไม สีอื่นบ้าง เฮ้ย เอาแล้ว Emerald เก้าได้ bookshelf นะคะ แล้วก็ Emerald สิบสาม กับหนังสือได้เป็นอันนี้เนาะ โอเค เอ้ย นี่อะไรอ่ะ ทำไมเป็นอย่างเงี้ย อ้าว ด้านบนโดนปิด เอาเร็ว เกิดอะไรขึ้น ตรงนี้มีกล่องนี่ ถ้าจำไม่ผิด หรือว่าโดนปิดด้วยดินแล้วอ่ะ อ๋อ นี่นี่นี่ขึ้นได้อยู่นะคะ เอ๊ะ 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 ทำไมแปลกๆ เอ๊ะ ต้องออกไปดูสภาพบ้านตอนนี้ เอ๊ะ เออ นี่มันบ้านอะไรวะเนี่ย โอ้โห ติดกับตรงนี้ไง เข้าใจแล้ว อ่า โอ้ย ติดกันเลยอ่ะ ติดกันมั่วหมดแล้วทุกคน วันนี้ยัง โอ้โห คือมันมั่วมากเลย เดี๋ยวนะ ข้างนอกเนี่ยแบบก็ยังแบบสมประกอบอยู่ พอเข้าไปข้างในปุ๊บ กล่องฉัน โน เดี๋ยวนะ ทำที่ขุดดีกว่า ทำที่ขุดหินนะคะ นะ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  ทำที่ขุดหิน เออ เอา furnace ไปด้วย ขโมย ย้ายถิ่นฐานไปเรื่อยๆนะคะ โอเค ทำ pickaxe เรียบร้อย อ่า นี่เลย มีอะไรให้ loot loot ให้หมดเลยแล้วกันเนาะ torch อ่ะ ขอด้วยแล้วกันนะคะ นี่อาหาร อาหารตอนนี้มีเยอะแล้วอะเราดู achievement ดีกว่าไหม ไม่ดิ advancement นะคะ advancement ตอนนี้ โอเค เราผ่านไปได้เยอะแล้วนะคะ ว่าเรามีชุดสูทใส่แล้ว เสร็จทีนี้ ต่อไปเป็นโล่นะคะ เฮ้ย ทำตาม advancement ก็น่าสนใจดีนะคะทุกคน แล้วก็ hot stuff เนาะ แล้วก็ให้เราอัปเกรดเป็น iron pickaxe นะคะ แล้วก็หาเหล็กด้วย โอเค โอเค ได้ได้ แต่เราว่าเดี๋ยวเหล็กก็น่าจะมีแถวนี้เนาะ โอ้โห โอ้โห รู้สึกว่าบ้านแต่ละหลังนี่เริ่มไม่สมประกอบแล้วนะคะ เฮ้ย ปกติมันมีที่นี่ด้วยเหรอ ไม่คุ้นเลยค่ะทุกคน เอ๊ะ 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 อะไรวะเนี่ย มีน้องแมวนะคะ แถวนี้น้องแมวเยอะ โอ้โห farmer เยอะมากเลย farmer แลก emerald หืม อือหือ อือหือ เอาเร็ว เอาเร็ว เสร็จฉัน ลุงคะ ลุงคะ คือหนูอยากได้อันนี้ค่ะ คือ คือแบบว่าหนูอยากได้ อ่า อ่า ได้มาเพิ่ม แล้วก็หนูก็อยากได้อีกค่ะ อยากได้เพิ่ม โอเคนะ สิบเองเหรอ แป๊บนึงนะ สิบหก โอเค เอาวะ เอาดิ แถวนี้เต็มไปหมดเลย ไม่ต้องเครียด <laughs> แถวนี้แบบข้าวเต็มไปหมดเลยนะคะทุกคน เออ ทำได้ ทำได้ เดี๋ยวนะ จำหน้าลุงไว้นะคะ อ่า นี่ก็น่าจะได้แล้ววะ โอ้หกเลยเหรอ หาเยอะๆนะคะ ข้อดีคือมันสามารถแลกของได้ด้วยนะคะทุกคน เออ นี่ไง นี่ไง เริ่มมืดแล้วเนาะ นี่เริ่มมืดแล้วนะคะ ก็เริ่มเป็นอุปสรรคขึ้นมา ไหนลุงอยู่ไหน ลุงนอนบ้านไหนเนี่ย เดี๋ยวนะ เอาชิบหาย เอาเร็ว ชิบหายเร็ว โอ๊ย อุ๊ย อะไรอ่ะ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นในบ้านหลังนี้ อ้าว อะไรระเบิดอ่ะ เดี๋ยวดิ เดี๋ยวดิ โอ้โห เอาแล้ว นี่เราต้องมาแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ย เราต้องแบบมาปกป้องหมู่บ้าน เอ็น พี ซี จากไฟไหม้นะคะ ไฟป่าไหม้ อุ้ย เจ็บ เจ็บ เจ็บเอง เจ็บเอง อุ้ย อุ้ย เจ็บ เจ็บ อุ้ย อุ้ย เจ็บ เจ็บจัดเลยนะ ลามไปทั่วแล้วเนี่ย คือมันน่าจะ generate world แบบไม่สมประกอบนะคะ ก็เลยหน้าตาออกมาเป็นอย่างนั้นอะอย่า โอ้ยไม่นะ เดี๋ยวหมู่บ้านก็ไหม้หมดดี เป็นดับเพลิงแล้วล่าสุด เดี๋ยวนะ รูทของก่อนขี้เกียจแล้ว เอา <gasps> จริง จริงจัง จริงจังเหรอ เฮ้ย หมู่บ้าน หมู่บ้าน เอ็น พี ซี มีเพชรด้วยเหรอ จริงจัง เฮ้ย ไม่เคยเจอ <laughs> ไม่รู้อะทุกคนไม่เคยเจออะนี่ เพชรนะคะ โอ้โห คุ้มแล้วว่ะ หมู่บ้านนี้คุ้มจริง คุ้มจัด ชอบชอบ อ่า advancement เราถึงไหนแล้ว advancement ถึง ว้าว เราข้ามขั้น ข้ามขั้นเหล็กมานะคะ มาเพชรแล้ว อ่ะ ก็ลุงเมื่อกี้อยู่ไหนก็ไม่รู้เนาะ farmer ก็แบบไปนอนกันหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเรารอเช้าเลยดีกว่า ก็ระหว่างรอเช้าแล้วก็ไปขโมยของกันเพิ่มนะคะ โอ้ ไม่ค่อยสมประกอบจริงๆด้วยแฮะ หมู่บ้านที่นี่แบบไม่ไหวแล้ว เอ่อ คือทุกคนคะ เมื่อกี้เรา เอ เอฟ เค ลุกไปกินน้ำนิดนึง แล้ว เอ่อ อี อี อีนี่มันมาจากไหน <laughs> มันเข้ามายังไง อ๋อ เราเปิดไว้เหรอ แล้วตอนแรกเราอยู่ตรงนี้เหรอ อะไรเนี่ย งงหมดแล้ว ไม่รู้ ขโมยหมดแล้ว ขโมยก่อนนะคะ อะไรวะเนี่ย เกือบตายเลย คือแบบกินน้ำแล้วหันมามองที่จอพอดี แล้วก็แบบโดน โดนตีข้างหลังไง เออ เลยวิ่งมานะคะ โอ้ย เกิดอะไรขึ้นไปหมดแล้วเนี่ย ลามหมดแล้วนะคะ โอ้ย ตรงนั้น ตรงนั้นดับแล้วนี่เอง ขี่รีบดับก่อน อ่ะ เดี๋ยวหน่วยดับเพลิงจะดับตรงนี้เองค่ะ โอ้ย เริ่มแหว่ง เริ่มแหว่ง โอเค บ้านหลังนี้ปลอดภัยเรียบร้อยแล้ว เย่ โอ้ <laughs> ดูเหนื่อยเลย อุ้ย นั่นไงก็ยังมีพวก monster อยู่นี่หว่า เฮ้ย เอ็น พี ซี โดน ไม่ได้ละ เราต้องไปปกป้อง คุณ เอ็น พี ซี อย่ามายุ่ง คุณ เอ็น พี ซี ตื่น ตื่น แลกอะไรได้บ้างเนี่ย เออ เออ นอนไปเถอะ นอนไปเถอะ ไม่ คุณ เอ็น พี ซี อย่าออกไป อันตราย อะไรวะน่ะ <laughs> เหมือนต้องมาปกป้อง เอ็น พี ซี หนึ่งวันนะทุกคน โอ้โห บ้าน ไม่ไหวมาเจองี้ โอ้ แต่ละหลัง โอ้ย คุณ เอ็น พี ซี เข้าไปได้ไง เฮ้ย เข้าไปได้ยังไง เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เฮ้ย เอาจริงเข้ายังไงเนี่ย เดี๋ยวนะ มันไม่มีทางเข้านะลุง แล้วลุง ประตูพิเศษ สุดยอด ลุงคือมันไม่มีทางเข้า ลุงเข้าไปนอนได้ไงเนี่ย ลุก หนูนอนก่อน หนูขอนอนแทน โอเค ฮ่า ฝันดีค่ะลุง เอาลุงหาย วันนี้ไง นี่ไง นี่เจอลุงแล้ว คิดถึงลุงจังเลย เดี๋ยวนะลุง รอหนูแป๊บนึงลุง เดี๋ยวนะทุกคนเรา นี่นี่นี่ farmer farmer คุณ farmer ขา คือหนูเอานี้มาให้ค่ะ แล้วหนูก็ หนูเอามาแลกเองค่ะ หนูเอาสักอันนึงแล้วกันนะคะ ได้แล้วได้แล้ว กลับไปเอานะคะ อุ้ยดาบเหล็กที่อยากได้มานาน ดาบเหล็กที่อยากได้มานาน แลกค่ะ หนูขอดาบเหล็ก เอ๊ ขอบคุณครับ นี่ได้ดาบเหล็กแล้วนะคะทุกคน เราก็จะแบบได้ปกป้องหมู่บ้านนี้ อย่างมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นนะคะ อุ้ย อะไรวะเนี่ย หมู่บ้านนี้แปลก แถบนี้มี อันนี้ที่เผาแร่เนาะ ขโมย อุ้ย อันนี้บ้านนี่เก่าจังอะอุ้ยนี่บ้านอะไรวะเนี่ย อ๋อ อุ้ย เสียงเสียงลง อ๋อ มันเป็นแบบหมู่บ้าน เอ็น พี ซี จากหลายพื้นที่ด้วยหรือเปล่า เฮ้ย เอาว่ะ เฮ้ย สวยดีทีนี้ นี่นะคะ คือหมู่บ้าน เอ็น พี ซี โซนนี้ก็จะแบบเก่าๆไง อุ้ยลุง <laughs> ลุงติดลุงไม่บอกอะ เอาลุงไม่ได้ติดเหรอ เอาลุงไม่ได้ติดลุงทำอะไรเนี่ย โอเค ตรงนี้มีกางเกงหนังเนาะเรามีแล้ว อ่ะ เราก็เดินแลกของ อุ้ย สีสวยจังอะ <laughs> สีสวยจังอะ อุ้ย เสื้อนะคะ โอ้ มี มีหมดแล้วอะลุง ขาดเสื้อ โอ้ ตั้งเจ็ดแน่ ไม่เอานะคะ เดี๋ยวปล้นของแถวนี้ เดี๋ยวก็มีของให้ใช้ ว้าย อุ้ย น้องแมวดำน่ารัก โอ้ย น้องน่ารักจัง เดี๋ยวนะทุกคน อ่า นี่โซนนี้มันจะแบบเก่าๆหน่อยนะคะ วินี่บ้านอะไรเนี่ย <laughs> เหมือนแบบคอนโดอะไรที่อย่างหนึ่งนะคะทุกคน เฮ้ย เก๋ว่ะ โคตรเท่เลยอะไหนเราบุก ขออนุญาตบุกสี ลุงคะมีอะไรบ้างข้างในนี้ อื้อหือ อื้อหือ สองหลังติดกันนี่เอง สวัสดีค่ะลุง เอิ่ม ลุงเข้าไปยังไง โอ้โอ คือ คือลุงออกไม่ได้ดิ ลุงอยู่ในนี้ทั้งคืนเลยเหรอ สุดยอด ต้นไม้มาเกิดในบ้านเนี่ยนะ โอ้โห ต้นไม้เกิดในบ้านแล้วค่ะล่าสุด อ่า เราขึ้นมาบนสุดนี้ เสียงอะไรอะ เสียงอะไรบุ๋มบุ๋มบุ๋มก็ไม่รู้ เอ๊ะ เราลองดูจากด้านบนนี้นะคะ แถบนั้นจะเป็นหมู่บ้าน มันก็คล้ายๆกันหมดปะวะ ต่างกันยังไงวะน่ะ Let's go โอ้ย อะไรวะเนี่ย เลวีนนะคะ โอ้ เลวินใหญ่อยู่ ใหญ่อยู่นะ ใหญ่จริงจัง ฆ่า iron golem เลยง่ายกว่ามั้ง อุ้ย ชิบหายลืม ชีบ ค่ะ เอ่อ คือ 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 คืองี้ คือ คือ คุณ คุณ คุณไอ iron golem คะ คือของ ของหนูเมื่อกี้มันแบบว่ามันไม่ได้นะ มันไม่ได้นะ แล้วมันอยู่ทางไหน โอ้ยบ้าเอ้ย เดี๋ยวนะ ดูจากความโทรมนิดนึง แถวนี้ แถวนี้ ใช่เหรอวะ คุณ iron golem ตรงนี้เหรอ ไม่ใช่ คือเราต้องหาเลวินใหญ่ทุกคน เฮ้ย ตรงนี้น่าไปมาก นี่ สวยอ่ะ นี่เป็นหมู่บ้านแบบ อุ้ยลอยฟ้า เฮ้ย สุดยอดเลยทุกคน เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ หาของแล้วก่อนนี้คุณไอรอน คุณ iron golem เลวินใหญ่อยู่ไหน โอ้เพนมาก เดี๋ยวนะโวนี้มันมีแต่หมู่บ้านจริงๆเหรอ เฮ้ย นี่ไง นี่ไง อ่า นี่เป็นแบบหมู่บ้านโซนนี้นะคะ อ่า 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 เริ่มใหม่ตรงนี้เลยแล้วกันเนาะ เราปล้นอีกสักหน่อยนะคะ เออ นี่จะเป็นพวกหมู่บ้านโซนอย่างนี้นะคะ โซนแบบเขาเรียกว่าโซนอะไรอ่ะอย่างเงี้ยเขาเรียกโซนอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ อ่า เฮ้ย มีเสียงซอมบี้ด้วย ซอมบี้อยู่ในนี้ เอ๊ะ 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 ซอมบี้ เอ็น พี ซี เหรอ เอ๊ะ โอ้ ไม่ตายตะกี้ ตีด้วยมือเปล่า เย่เว้ย เตียงสีม่วง อ่ะ อ้าว เตียงสีม่วงฉัน อ๋อ คือบ้านแถบนี้เตียงสีม่วงเหรอ เฮ้ย เปลี่ยนไปตาม biome จริงด้วยว่ะทุกคนเฮ้ยสุดยอดเลยนะ คิดว่ามีแบบเป็น biome biome เดียวเนาะ ของที่มันให้ก็เหมือนกัน นี่ไง นี่เป็นแบบพวกเตียงสีฟ้านะคะ ขโมยให้หมด สะสมสีเตียงดีกว่าภารกิจของเรา ไม่ต้องตาม advancement แล้ว อ่า นี่ไงเอกลักษณ์ของมันก็คือเป็น pumpkin ใช่ปะเป็นฟักทองแทนพวกข้าวเหรอ น่าจะใช่นะ ว้าว ก็เป็นไม้ดำ ตรงนี้มีอะไรให้ปล้นบ้าง อ่า นี่ไงไปเจออาหารแล้วทุกคน เจออาหารแล้วนะคะ ไม่ได้อาหารเลย <laughs> อุ้ย นั่นไง เจอเพชรอีกละ โอเค แสดงว่าหมู่บ้าน เอ็น พี ซี มันมีเพชรสินะ อ่ะ เดี๋ยวเราลอง อ่ะ game mode ขึ้นไปดูเลยแล้วกันเนาะ เฮ้ย ไม่เคยเห็น หมู่บ้าน เอ็น พี ซี มีอย่างนี้ด้วยเหรอ ว้าว เฮ้ย ก็แบบเหมือนมาเปิดโลกเหมือนกันนะคะทุกคน นี่เลยเฮ้ยสวยว่ะ อยากอยู่บ้านหลังนี้อ่ะเฮ้ยเก๋ว่ะ สองชั้น บ้านสองชั้นไง เออ เนี่ย เอ้ย เตียงสีม่วงกับสีอันนั้นอ่ะ เดี๋ยวเราลองไปดูแบบโทนอื่น ไม่สีโซนอื่นกันดูบ้างนะคะ ลองดูโซนอื่น เฮ้ย นั่นอะไรอ่ะ ทำไมน้ำท่วมอ่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้เกิดอุทกภัยเกิดขึ้น เอาละ อุทกภัยอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ทำไมน้ำถึงท่วมก็ไม่รู้ นี่ไง นี่เพราะมัน generate world ผิดนะคะ อ่า เราแก้ให้ เราแก้ให้ นี่ เสร็จทีนี้มันก็จะแบบหยุดไหลละ ยังเหรอ เอโต้ทำไมอ่ะ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ ตรงนี้เหรอ อ๋อ คือมันเป็นน้ำ infinite อ๋อ คือมันเป็นน้ำอย่างนี้ไปแล้วเว้ยทุกคน เอ๊ะ นี่ไง หยุดยัง ยังไม่หยุดอีก หยุดยัง ยังอีกอ่ะ มันมาจากตรงเนี้ย หยุดหน่อยเถอะ หยุดหน่อยเถอะนะ ไม่หยุดนะคะ โอเค โอเค หยุดแล้ว หยุดแล้วส่วนหนึ่งนะคะ โอ้โห ต้องมาทำอะไรอย่างงี้จริงเหรอ เราต้องช่วยเลยเลยเขาขนาดนี้เนี่ย นี่นี่นี่หยุดแล้ว หยุดแล้ว ยัง หยุด หยุด หยุดแล้วนะคะ หยุดแล้วจริงๆ เย่ <laughs> อะไรวะน่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูโซนอื่นกันบ้างนะคะ เฮ้ย ถ้าแบบเจอทะเลทรายก็จะเป็นหมู่บ้านทะเลทรายปะ นี่ อ๋อนี่โซนภูเขาเนาะ นี่ไง อ่า สุดยอด หมู่บ้านทะเลทรายนะคะ ว้าว นี่อะไรอะ skeleton นี่ก็จะเจอหมู่บ้านทะเลทรายนะคะทุกคน พอมาแถบนี้ อ๋อ หมู่บ้านทะเลทรายเตียงสีเขียว มีพวกแข้งตรงแคคตัสให้นะคะ อ่า เตียงสีเขียว อุ้ยมี โอ้โห คือหมู่บ้านทะเลทรายมีกล่องเกือบทุกหลังหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกัน นี่อะไรอ่ะ เฮ้ย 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 อ่า บนสุดมีกล่องด้วยนิดนึง นี้นี่เองนะคะทุกคน อ่า แถวนี้อุดมสมบูรณ์จังเลย <laughs> อยากอยู่โลกแบบนี้จริงๆด้วยนะ เฮ้ย นี่อะไรอ่ะ อ๋อ นี่มันคืออะไรแล้วนะ เราไม่รู้อ่ะ มันเป็น เทอราคอตตา มันเป็นบล็อกอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะทุกคน เราไม่มั่นใจเหมือนกันนะคะ โอเค ก็น่าจะประมาณนี้นะคะ กับการแบบมาส่องชีวิตแบบจะเป็นอย่างไรเมื่อโลกนี้ เต็มไปด้วยหมู่บ้าน เอ็น พี ซี นะคะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง โฟร์ อาร์ ซี ด้วยนะคะ ใครอยากทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปเลยนะ บ๊ายบาย